สวัสดีทักทายพี่น้องทุกๆ คนจากประเทศซาอุดีอาระเบียตะวันออกกลางนะ ดินแดนที่ยังร้อนระอุไปเลย แต่ว่าอากาศนี่ค่อนข้างจะซอฟต์ลงแล้วแหละพี่น้อง ดิฉันไปเจอคลิปพี่ของคนนึงแหละนะ เขาก็ทำคลิปแหลงภาษาใต้เหมือนดิฉันเนี่ยนะ เขาว่า ในเมื่อปาเลสไตน์เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้ว อังกฤษอียกให้อิสราเอลมาอยู่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา พี่เขารู้ พี่เขาแหลงถูกนะ แต่ว่าพี่เขายังรู้ไม่มากพอนะ ไม่มากพอที่ว่า คือเขาอยู่ ชาวปาเลสไตน์เขาอยู่ของเขา แต่ละวันเขาก็มีความสุขของเขา ทำมาหากินของเขาก็มีความสุข แต่ว่าอิสราเอลมาข่มเหงรังแกแน่งๆ มายึดบ้านของเขาไปนี่ บ้านแต่ว่าอยู่ในแผ่นดินปาเลสไตน์นี่ วันนี้วันดีคืนดีแน่งๆ มาเตือนว่าอีก 3 วันย้ายของออกไปนะ ฉันอีมายึด มันมีอะพี่เอ้ย น้องอีบอกพี่นะ ว่าไม่ใช่ว่าแค่ว่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วให้อิสราเอลมาอยู่ พี่เอ้ย มันมีมากกว่านี้พี่ ถึงดิฉันบอกให้นะ ว่ามัสยิดอัลอักซอ อิสราเอลมาโจมตีก่อนที่เกิดสงครามนี้นะพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมว่าไซ ดิฉันรู้มานะพี่น้อง เป็นเพราะว่าอิสราเอลต้องการจะให้กลุ่มคนฮามาสออกมาต่อต้าน ออกมาทำสงครามพี่น้อง คือแหลงง่ายๆ มาเอามีดกรีดให้ออกเลือด พอออกเลือดแล้วมันต้องโกรธ มันต้องโซ่ ถึงฮามาสก็ถึงเวลาเดี๋ยวต้องแก้แค้นพี่น้อง พอฮามาสแก้แค้นวันที่ 7 มาถึงนั่นแหละพี่น้อง ถามว่าไซอิสราเอลไม่รู้ตัวว่าเพื่อนอีมาโจมตีพี่น้อง ข่าวคนตะวันออกกลางนะ นี่ไม่ใช่คำพูดของดิฉันนะ ข่าวคนตะวันออกกลางก็บอกว่าอิสราเอลรู้ เพียงแต่ว่าอิสราเอลยอมให้เขาเข้ามาโจมตีเพื่อที่จะรอวันเอาคืน อิสราเอลไม่รู้พรือพี่น้อง เครื่องบินอิสราเอลพี่น้องนะ ไฮเทคที่สุดในโลกพี่น้อง ไม่มีเครื่องบินประเทศไหนที่ว่าสามารถสกัดมิสไซล์ได้นอกจากเครื่องบินอิสราเอลพี่น้อง แม้แต่นกบินข้ามไอ้ลวดหนามพี่น้อง ส่งระบบเตือนภัยดังตืดตืดตืดแล้ว เห็นทางกล้องแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วไซคนฮามาสเข้าไปในเขตชายแดนของอิสราเอล โดยแต่ว่าอิสราเอลไม่รู้ตัวพี่น้อง เขารู้พี่น้อง แต่เขารอ เป็นแผนของเขาแล้วว่าเข้าไปทำกูตา กูจัดการมึงแน่ ทำนองนั้นเลยพี่น้อง ถ้าว่าไปโจมตีเขาก่อน กวาดล้างชาวปาเลสไตน์ออกไปในพื้นที่ คนทั่วโลกมองมันไม่ดี ถึงมันรอจังหวะ อีหาข้ออ้างเลยพี่น้อง ถึงนั่นแหละ ถึงบางคนรู้แค่ว่า เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ถึงอังกฤษให้อิสราเอลมาอยู่ก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันไม่ใช่พี่เออ มันมากกว่าแค่นั้น เหมือนน้องอยู่บ้านหลังนี้วันนี้ในพื้นที่ปาเลสไตน์นี่ พอต่อเช้ามีทหารมาเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก You need to move. เธอต้องออกไปนะพรุ่งนี้ ให้เวลา 3 วัน ทั้งๆ ที่ว่าชาวกาซาอยู่บ้านหลังนี้ ฉันอยู่บ้านหลังนี้มานี่มาโลกี่สิบปี แน่งๆ ทหารอิสราเอลมากดติ๊งตอง เธอต้องออกไปนะอีก 3 วัน เอา เบอร์บ้านนี้เป็นบ้านของฉันและเป็นดินแดนของชาวกาซา แต่แน่งๆ มายึดนี่โดยไม่มีเหตุผล นั่นแหละพี่น้อง ถึงมันมีหลายเหตุการณ์พี่น้องนะ ที่ทำให้คนฮามาสออกมาฮือ ถึงมีใบปลิวลงมานะ 3-4 วันที่แล้วพี่น้องนะ แจกให้คนกาซานะ ใบปลิวนี้มาจากอิสราเอลนะ มาบอก ใบปลิวนั้นเขียนว่า ถ้าประชาชนชาวกาซาบอกว่ารังของฮามาสอยู่ไหน จะไม่ลงระเบิดลูกหลานของคนกาซา น่า นะพี่น้อง นี่อิสราเอลแจกใบปลิวแล้ว ในใบปลิวเขียนปานนั้นนะ แลกกับการที่จะไม่ลงระเบิด ทิ้ง ไม่ลงระเบิดฆ่าลูกหลานของชาวกาซา มันแหลงปานนั้นเลยพี่น้อง ให้บอกที่ตั้ง ให้บอกรังของฮามาสมา ให้บอกที่ตั้งของตัวประกันมาพี่น้อง อุบายสกปรกนะ เป็นดิฉัน ดิฉันก็ไม่บอกพี่น้องเออ มาทำถึงทุกวันนี้แล้ว ฆ่าคนตายแค่ครึ่งฉนวนกาซาแล้ว อีมาเสนอข้อตกลงนี้ เป็นฉัน ฉันก็ไม่ยอม ตายก็ตายพี่น้อง ไหนๆ ก็ตายมาทั้งโคตรแล้ว ตายมาครึ่งโคตรแล้ว ชีวิตที่เหลือก็ไม่เหลืออะไรเลยพี่น้องเออ คือยอมอุทิศเพื่อแผ่นดินนี้พี่น้อง จริงไหม พี่น้องยอมไหม ถ้าพี่น้องเป็นชาวกาซา ถึงมีใบปลิวมาแจกว่า ถ้าเธอบอกฉันว่าที่ตั้งของคนฮามาสอยู่ไหน ฉันไม่ลงระเบิด ฉันยอมตายพี่น้อง ในลูกผัวฉันก็ตายเลยพี่น้อง ถึงมันมีมากกว่านั้นเลยพี่น้องนะ ที่ว่ากลุ่มคนฮามาสออกมาโจมตี ฉันชอบแลข่าวตะวันออกกลางนะ บางทีที่ฉันไม่รู้เรื่องพี่น้อง ฉันมานั่งแคปเจอร์ มานั่งฟังตัวสะกดแต่ละคำ พอสไปแปลใน Google พอสมาแปลใน Google อันหนึ่งเป็นแท็บเล็ต อันหนึ่งเป็นโทรศัพท์ มานั่งแปลจออยู่พะเนี่ยพี่น้องนะ อันหนึ่งเป็นแท็บเล็ต อันหนึ่งเป็นโทรศัพท์ แล้วก็ใช้ translate Google พี่น้อง แปลจากภาษาอาหรับเป็นภาษาอังกฤษ แล้วมาภาษาไทยล่ะพี่น้อง จนว่าฉันได้รู้อะไรมาแล้วพี่น้องนะ ข่าวนี้มันออกมาแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ แต่ดิฉันไม่หาญออกมาแหลงนะ เพราะไม่รู้มันเป็นจริงไหม แต่วันนี้ดิฉันเห็นข่าวไทยเอาข่าวนี้ออกไปนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นเลยพี่น้อง ข่าวนี้ก็คือว่ามันมีโปรเจกต์ของคนอิสราเอลของนายเทยันฮู นายเนทันยาฮูเนี่ยแหละพี่น้องนะ ที่ฉันแหลงชื่อไม่ถูก โปรเจกต์นี้ก็คือว่าปกติเขาจะให้เรือผ่านช่องแคบหนึ่งที่ว่า Suez Canal นะ แล้วค่าบริการค่าผ่านเรือสินค้าช่องแคบนี้ทำรายได้ต่อปีประมาณ 9,000 ล้านสหรัฐพี่น้อง ถึงอิสราเอลจะไม่ใช้ช่องแคบนี้ ชวนเพื่อนซี้สหรัฐมาทำโปรเจกต์ใหม่ ตัดที่เป็นติ่งของประเทศตัวเองนะ เฉียงขึ้นไปที่ฉนวนกาซา และง่ายๆ ก็คือว่า อีเอาชายแดนตัวเองกับเยื้องตัดขึ้นไปที่ฉนวนกาซาพี่น้อง ทำเป็นคลอง เพื่อที่ว่าไม่ต้องไปเสียภาษีให้กับประเทศอียิปต์นั่นแหละพี่น้อง นี่โปรเจกต์นี้แหละทำให้คนฮามาสรู้ความจริงพี่น้อง ไม่อยู่ไม่ได้เลยพี่น้อง กับแผ่นดินของเขาอีทำเป็นคลอง ถึงก็ทำเมื่อเป็นคลองทำเพื่อ ไม่วันใดวันหนึ่งตัวเองก็ต้องเสียที่ดิน ไม่วันนี้ไม่เสียที่ดิน ต่อไปก็ต้องเสีย เพราะว่าอิสราเอลมีโปรเจกต์อีขุดคลองในฉนวนกาซาเยื้องลงมา เดี๋ยวฉันขึ้นภาพให้พี่น้องแลนะ นั่นแหละพี่น้อง นี่คือโปรเจกต์ที่ว่าอิสราเอลวางแผนไว้ก่อนที่เกิดสงครามครั้งนี้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง ดิฉันอยากอีบอกพี่คนนั้นนะ ว่ามันไม่ใช่เฉพาะอียิปต์พื้นที่อย่างเดียวพี่เออ มันเป็นเพราะว่าหลายๆ สิ่งหลายอย่างที่ว่าอิสราเอลวางแผนการไว้